อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับเป็นหะดีษที่ตกค้างนะครับจากบทเรียนที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเรารู้ถึงจำนวน ของชาวสวรรค์นะครับที่มาจากประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าวันหนึ่งพวกเราได้นั่งอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านรอซูลก็กล่าวกับพวกเราบอกว่าอะตัรฎอนะอันตะกูนูรุบุอะอะฮลิลญันนะห์ท่านรอซูลถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าพวกเจ้าพอใจไหม หากว่าพวกเจ้าจะ มีจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ของชาวสวรรค์แปลว่าชาวสวรรค์ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งส่วนสี่ของชาวสวรรค์เนี่ยจะเป็นคนจากประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าแสนหนึ่งก็มี สองหมื่นห้าพัน ยกตัวอย่างนะครับบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกนะอัมพอใจสิครับท่านรอซูล ท่านรอซูลถามต่อพี่น้องอะตัรฎอนะอันตะกูนูซุลุซะอะฮลิลญันนะห์แล้วพวกเจ้าจะพอใจไหมถ้าหากว่าพวกเจ้ามีจำนวนหนึ่งส่วนสามของชาวสวรรค์แปลว่ามีจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่านะอัมพวกเราพอใจสิครับท่านรอซูลท่านรอซูลจึงถามต่อบอกว่าอะตัรฎอนะอันตะกูนูชะตรอะฮลิลญันนะห์แล้วพวกเจ้าจะพอใจไหมหากว่าพวกเจ้าจะมีจำนวนครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์แปลว่าชาวสวรรค์ประชากรมีทั้งหมดเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งจะเป็นคนมาจากประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์จึงตอบว่านะอัมพวกเราพอใจสิครับท่านรอซูลท่านรอซูลจึงกล่าวขึ้นบอกว่าวัลลซีนัฟซุมุฮัมมัดินบิยะดิฮ์ฉันขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์หรืออยู่ในมือของพระองค์ก็คือสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอินนีละอัรจูอันตะกูนูนิศฟะอะฮลิลญันนะห์ฉันหวังต่ออัลลอฮฺว่าพวกเราเนี่ยคือพวกเจ้าเนี่ยจะมีจำนวนครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์แปลว่าครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์ทั้งหมดนั้นจะเป็นคนมาจากประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านรอซูลก็กล่าวบอกว่าวะซาลิกะอันนันญันนะตะลายะดคุลุฮาอิลลานัฟซุมมุสลิมะนั่นก็เพราะว่า สวรรค์นั้นจะไม่มีผู้ใดได้เข้านอกเสียจากว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นมุสลิม ตรงนี้บอกอะไรพี่น้องบอกให้เรารู้ว่าศาสนาของบรรดานบี บรรดานบีแต่ละท่านที่ถูกส่งมาทั้งหมดล้วนแต่เป็นมุสลิม บรรดานบีล้วนแต่เป็นมุสลิมบรรดานบีอยู่ในศาสนาเดียวกันทั้งหมดคือศาสนาอิสลาม ใช่ไหมครับแสดงว่าบรรดานบีแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละท่านนั้นมีหลักความเชื่อมั่นหรือหลักอะกีดะห์เหมือนกันทั้งหมด เหมือนกันไม่มีข้อแตกต่างกันหนึ่งสองในเรื่องของหลักปฏิบัติเหมือนกันในพื้นฐาน พื้นฐานของหลักปฏิบัติเหมือนกันแต่ละยุคแต่ละสมัยมีการละหมาดเหมือนกันไหมมีการละหมาดเหมือนกัน ใช่ไหมครับมีการทำความดีเหมือนกัน มีการถือศีลอดเหมือนกัน ใช่ไหมครับแต่จะแตกต่างกันที่ในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันนะครับฉะนั้นท่านรอซูลบอกต่อบอกว่าวะมาอันตุมฟีอะฮลิชชิรกิอิลลากัชชะอะเราะตินบัยฎอฟีจิลดิษซาริลอัสวัดท่านรอซูลบอกว่าและจำนวนของพวกเจ้าหมายถึงบรรดาผู้ศรัทธานั้นหากว่าจะเอาจำนวนของบรรดาผู้ศรัทธาในแต่ละยุคคือในแต่ละประชาชาติมาเทียบกับจำนวนของผู้ปฏิเสธศรัทธาจำนวนของผู้ศรัทธานั้นจะมีจำนวนน้อยเหมือนกับเส้นขนสีขาวที่อยู่บนผิวหนังของวัวสีดำแปลว่าวัวตัวนั้นเป็นวัวที่มีขนสีดำแต่มันอาจจะมีขนสีขาวเป็นหย่อมๆเป็นจุดๆนิดหน่อยทำให้เรารู้ถึงว่าจำนวนของผู้ศรัทธาในแต่ละประชาชาตินั้นเมื่อเทียบกับผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นมันแตกต่างกันแปลว่าผู้ศรัทธามีน้อยผู้ปฏิเสธศรัทธามีมากเอากัชชะเราะติสซาดาฟีจิลดิษซาริลอะห์มัรหรือขนสีดำที่อยู่บนผิวหนังของวัวสีแดงนะครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของประชาชาติสุดท้ายนี้ซึ่งเป็นประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในหะดีษบทนี้ยังเป็นหะดีษที่บอกให้รู้ถึงจำนวนของชาวสวรรค์ซึ่งหะดีษบทนี้บอกว่าครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์จะมาจากประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนครึ่งที่เหลือล่ะก็มาจากประชาชาติของบรรดานบีท่านอื่นๆนะครับฉะนั้นสรุปว่าอะไรสรุปว่าประชาชาตินี้เป็นประชาชาติสุดท้ายและจะมีจำนวนครึ่งหนึ่งจากชาวสวรรค์เพราะอะไรเพราะคนจากประชาชาตินี้จะอยู่ยาวจนถึงวันกิยามะห์ใช่ไหมครับแสดงว่าคนที่มีอีมานนั้นจะมีจำนวนมากนะครับประการที่สามมีหะดีษที่ปรากฏอยู่ในสุนันของท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านอิหม่ามติรมิซีท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์ได้บันทึกเอาไว้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะฮลุลญันนะห์อิชรูนะวะมิอะตุศอฟฟินท่านรอซูลบอกชาวสวรรค์จะมีทั้งหมดหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแถว ใครพูดพี่น้องท่านรอซูลพูดบอกว่าชาวสวรรค์เนี่ยบนสวรรค์เนี่ยพวกเขาจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแถวซามานูนะมินฮามินฮาซิฮิลอุมมะแปดสิบแถวในหนึ่งร้อยเนี่ยในหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะเป็นแปดสิบแถวที่มาจากประชาชาติของฉัน วะวะอัรบะอูนะมินซาอิลิลอุมมะและอีกสี่สิบแถวที่เหลือเนี่ยจะมาจากประชาชาติอื่นๆแสดงว่าอะไรแสดงว่าหะดีษบทนี้ท่านรอซูลกำลังบอกว่าประชาชาติอิสลามยุคสุดท้ายนี้นั้นจะ มีจำนวนเศษสองส่วนสามของชาวสวรรค์ส่วนอีกส่วนหนึ่งมาจากไหนมาจากประชาชาติอื่นๆ อันนี้ทำให้เรารู้ถึงอะไรพี่น้อง ทำให้เรารู้ถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อท่านรอซูลและประชาชาตินี้และยิ่งทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรพี่น้องเพราะใครก็ตามนะครับที่เป็นประชาชาติของท่านรอซูลและปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลทุกความดีที่เขาปฏิบัติท่านรอซูลจะได้รับทั้งหมดฉะนั้นเศษสองส่วนสามที่เป็นเศษสองส่วนสามจากชาวสวรรค์เนี่ยคือประชาชาติของท่านรอซูลเนี่ยความดีที่เขาปฏิบัติเนี่ยท่านรอซูลได้รับทั้งหมดยิ่งบอกให้เรารู้ว่าท่านรอซูลจะได้รับความดีอันมากมายและนี่ยิ่งยืนยันและบอกให้รู้ถึงความประเสริฐของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่สี่หะดีษที่เราเรียนกันในค่ำคืนนี้ที่ท่านรอซูลบอกว่าประชาชาติอิสลามจะมีจำนวนครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์ใช่ไหมครับและในหะดีษที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ว่าประชาชาติอิสลามที่เข้าสวรรค์นั้นจะมีเศษสองส่วนสามนั้นไม่ได้ขัดแย้งกันแต่อย่างใดเพราะอะไรพี่น้องเพราะในหะดีษที่เราเรียนอยู่ในค่ำคืนนี้นั้นเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลปรารถนาและหวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเมตตาให้พวกเรานั้นมีจำนวนครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์และท่านรอซูลก็ได้รับการแจ้งข่าวดีในช่วงแรกนะครับในตอนต้นแล้วว่าประชาชาตินี้จะมีจำนวนครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์แต่หลังจากนั้นท่านรอซูลได้รับการแจ้งข่าวดีจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ตะอาลาได้เพิ่มจำนวนของชาวสวรรค์ที่มาจากประชาชาตินี้ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อท่านรอซูลและประชาชาตินี้ในบรรดาผู้ศรัทธาจากประชาชาตินี้จึงมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นจากในตอนแรกฉะนั้นแล้วจึงไม่มีข้อขัดแย้งกันแต่อย่างใดและประการถัดมาในหะดีษบทนี้บอกให้เรารู้ถึงความสำคัญของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์หรือการเตาฮีดและบอกให้เรารู้ถึงอันตรายของการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคนที่จะได้เข้าสวรรค์เขาจะต้องเป็นคนที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์จะต้องเป็นคนที่ไม่มีชิริกจะต้องไม่มีบาปใหญ่ด้วยเหตุนี้ประชาชาติก่อนๆที่เขาไม่ได้ถูกนับว่าเป็นชาวสวรรค์ท่านรอซูลใช้คำว่าอะไรพี่น้องอะลุชชิรกีพวกเขาทำชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่ยิ่งตอกย้ำให้เรารู้ถึงอันตรายของการตั้งภาคีหรือการทำชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้าย ที่ท่านรอซูลบอกว่าประชาชาตินี้มีจำนวนมากกว่าประชาชาติอื่นๆเพราะอะไรท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเพราะถ้าหากว่าเราเทียบผู้ที่มีอีหม่านในแต่ละประชาชาติท่านรอซูลบอกแล้วว่าในแต่ละประชาชาตินั้นคนที่มีอีหม่านนั้นเมื่อเทียบกับคนที่ทำชีริกหรือผู้ปฏิเสธศรัทธาในแต่ในประชาชาตินั้นๆเทียบได้กับอะไรเหมือนกับวัวที่มีสีขาวบนตัวซึ่งวัวตัวนั้นเป็นวัวสีดำใช่ไหมหรือวัวที่เป็นวัวสีแดงและมีขนสีดำบนตัวแสดงว่าในประชาชาติอื่นๆนั้นผู้ศรัทธานั้นมีจำนวนน้อยใช่ไหมครับแล้วหากว่านำผู้ศรัทธาแต่ละประชาชาติที่มีจำนวนน้อยนั้นมารวมกันมารวมกันแล้วก็ยังไม่เท่ากับประชาชาติหรือผู้ศรัทธาที่มาจากประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายโดยเหตุนี้เองจึงทำให้ประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีจำนวนมากที่เป็นชาวสวรรค์นั่นก็คือเศษสองส่วนสามของปริมาณประชากรชาวสวรรค์ทั้งหมดฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตาพวกเราให้พวกเรานั้นได้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องให้พวกเรานั้นออกห่างจากการทำชิริกต่อการตั้งภาคีจากการทำให้สิ่งหนึ่งนั้นมามีหุ้นส่วนมามีส่วนร่วมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความเชื่อในการเคารพสักการะในเรื่องทุกเรื่องให้เราห่างไกลจากชิริกเพราะสิ่งนี้แหละที่มันจะทำให้เราห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์จะทำให้เรานั้นได้รับการลงโทษในดุนยาและอาคิเราะห์และจะทำให้เรานั้นไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าเรามีชีริกใหญ่ติดตัวไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์และนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นถูกห้ามจากการเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม